เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics 2 หรือว่า Tactics 2 นั่นเองนะคะ <laughs> วันนี้เนี่ยตามคำสัญญานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มนะครับ หาทีมที่ผมอยากจะปั้นเนี่ยแหละ 3 รหัสนะครับ ทั้งหมด 120 ทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้ทีมที่พอใจและตัวระดับ SS ที่ดีๆเนี่ยกี่ตัวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยขอกำลังใจกันสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเริ่มสุ่มกันนะครับ ขอคนละ1ไลค์1 sub ละกันนะครับผมโอเค เริ่มแรกมาเนี่ยเขาก็จะทำการแจกตัวบาโฟให้เรานะครับนี่1ตัวผมกดรับมาแล้วนะนี่เราจะได้ SS แน่นอนแล้ว1ตัวนะครับเป็นธาตุสายลมนะฮะซึ่งใครจะทำทีมลมเนี่ยสบายๆเลยนะครับหรือจะเอาไปจับคู่กับทีมไฟทีมดินทีมน้ำได้หมดเลยนะครับบาโฟก็เป็นตัวเริ่มต้นช่วงแรกๆที่ดีมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดู rate สักนิดนึง rate ระดับ SS เนี่ยจะอยู่ที่ 5.01 นะครับระดับ S อยู่ที่ 45% และระดับ A อยู่ที่ 49.99% นะครับก็ถือว่า SS เนี่ยระดับออกไม่ได้ยากไม่ได้เย็นนะครับนี่แล้วก็แต่ละตัวนะครับโอกาสก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.1333% นะครับนี่สำหรับธาตุแสงธาตุมืดนะครับธาตุน้ำก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะอยู่ที่ 0.1146% โอ้โหแต่ว่ามันห่างกันแบบนิดเดียวหลักทศนิยมอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นทำการสุ่มก่อนเลยดีกว่า ตัวที่ผมอยากได้นะคือทีมน้ำนะครับ มีตัวพวกตัวเต่าพวกหมาน้ำแข็งอะไรพวกนี้ที่อยากได้นะฟันต้นไม้ก่อนเลยครับ10 ทีแรกมาครับทุกคนได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอย่างนี้หุย เฮ้ย พ่อแม่ขอพรพ่อแม่ขอพรอ้าวแสงมาอย่างนี้ได้ไม่ได้เอ่ยโอ้โห บาโฟเมตเอามาทำไม <laughs> อ่ะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าไอตัวบาโฟเนี่ยมันปั้นง่ายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นทั้งตัวแจกแล้วก็ทั้งสุ่มออกค่อนข้างง่ายนะใครที่ปั้นทีมบาโฟอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าปั้นได้ไกลแน่นอนครับในช่วงแรกๆนะง่ายๆเลยนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยออกมาแล้ว2ตัวนะผมสามารถเอาไปอัพได้เลยนะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากได้ครับ <laughs> แล้วก็ rate อัญเชิญเนี่ยของเขาจะอยู่ที่ทุกๆ30 ครั้งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องสุ่มอีก21 ครั้งนะเพื่อจะการันตีระดับ SS แน่นอน1ตัวครับไปครับทีที่20ครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยว ขอฟันไม้สักนิดนึงไปอุ้ยฟันไม่โดนครับนี่ฟันหลายๆทีฟันหลายๆทีเอาให้ละเอียดปิ้ง มาครับมาออกอีกตัวหรือเปล่าออก ระดับ A นะครับเอามาทำไมเนี่ยโอ้โหน้องหมาน่ารักเลยโอ้โห เทพแห่งราชาเกลือ <laughs> โอ้โหเห็นแล้วใจช้ำ มาสักตัวเถอะพี่มาสักตัวเถอะพี่โอ้จะครบแล้วนะจะครบ10แล้วนะพี่โอ้โหบิ๊กฟุต มาคู่เลยนะครับอ่ะเรียบร้อยครับทีที่20ถือว่าเจ๊งเลยนะครับแม่ ดูดิอ่ะรอบนี้น่าจะเหลืออีก11ทีอ่ะโอเคเหลืออีก11ทีนะครับอ่ะกดรับรางวัลสักนิดนึงปุ๊บ เหลืออีก11ทีได้แน่นอนนะครับเลการันตีของเรา ปึ้ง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 มา อนาตาปาชาเยอาปาโอ้ย ไม่น่าออกแล้วผมว่าดูทรงแล้ว ยาวๆครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหมีช้ำกว่านี้อีกไหม <laughs> โอ้โห ทีที่30ก็ยังถือว่าเจ๊งนะครับอ่ะ ต่อไปสุ่มอีกหนึ่งทีเนี่ยเราจะได้แน่นอน1ตัวจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทริคและเทคนิคนิดหน่อยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้ตัวดีๆนะถ้าเกิดว่าเรามีไอตั๋วสุ่มนะครับที่เป็นตั๋วสุ่มไม้แดงเนี่ยเราจะทำการเลือกเปลี่ยนธาตุได้นะครับอย่างสมมุติเราอยากได้พวกตัวธาตุน้ำเนี่ยมันก็จะสุ่มจากตัวเฉพาะตัวธาตุน้ำอย่างเดียวมาให้เรานะครับเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีอะจริงๆเราสุ่มทุกๆ29ทีนะครับแล้วมาสุ่มอันเนี้ย1อัน29ทีแล้วมาสุ่มอันเนี้ย1อันมันจะค่อนข้างคุ้มแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำทีมได้มากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าผมไม่มีผมก็ต้องสุ่มอย่างเงี้ยแหละไปครับทีที่40รอบนี้เนี่ยการันตีแน่นอนฮะฟันจับเดียวพอมาทุกคนขอพรจากบอสเกนกิให้ผมได้ธาตุน้ำดีๆสัก1ตัวนะครับ มาฮะ มาฮะตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรโอ้โหแมงทองแมงทองอ่ะตัวนี้ก็ยังถือว่าโอเคอ่ะ ถือว่าใช้ได้นะครับแมงทองตัวนี้ แต่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดที่ผมอยากได้อ่ะเป็นธาตุไฟอีกแล้วนะครับโอ้โหอ่ะแหมไม่ได้ทีมเลยนะเดี๋ยวดูหน่อยดิว่าตอนนี้ผมได้ทีมอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้ดูดิ โอ้โห ดินลมไฟพระเจ้านี่มันทีมอะไรกันนี่ <laughs> รวมดาวหรือเปล่าทีมดีโอ้โห ไปครับเหลืออีก16ใบนะครับกด สุ่มเลยครับ เปี้ยงนี่ทีเดียวพอออกไหมหุยหุยสั่นอย่างนี้ สั่นอย่างนี้ผมว่าออกแน่ผมว่าออกแน่แต่ออกตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาไปปั้นกับตัวอะไรละดูทีมมันค่อนข้างมั่วแล้วตอนนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ50ทีไม่ออกนะครับออกแค่รู้สึกจะการันตีทีเดียวนะครับแล้วก็อีกครั้งแรกอีกทีนึงนะครับนอกนั้นไม่ออกนะฮะทุกคน โอเค ผ่านไปแล้วรหัสแรกดูสิ่งที่ได้มานะครับประมาณนี้บาโฟนะครับแล้วก็มายาแล้วก็แมลงทองนะครับนี่แมลงทองเนี่ยก็จะเป็นพวก สร้างกฎเข้มข้นนะครับศาสตร์คุมครึ่งสนามของศัตรูสร้าง damage อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยศัตรูที่อยู่ในสถานะ debuff จะทำ damage เพิ่มเติมมีโอกาสเป้าโอ้โหอ่ะก็ยังถือว่าโอเคครับสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวไปที่รหัสต่อไปกันสักหน่อยดีกว่านะ อ่ะมาครับรหัสต่อไปเดี๋ยวดูซิมีของแจกอะไรอีกเนี่ยเขาแจกให้อีก11ตัวนะครับมาเท่ากับรหัสนี้ผมจะมีอีก40ใบเป็นทั้งหมด90ใบแล้วนะครับตอนนี้อาจจะมากกว่า120ทีก็ได้นะครับไปครับ10ทีต่อไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับรหัสที่2ส่วนวิธีการรี ID เนี่ยผมทำบอกไว้ให้แล้วนะครับคลิปที่แล้วนะเดี๋ยว ขอสุ่มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมา จังหวัดนี้ต้องออกมาแล้วแหละลูกพ่อ วิธีการรี ID เนี่ยผมทำสอนไว้แล้วนะคลิปที่แล้วนะแล้วก็แนะนำตัวละครที่ควรรีหาควรสุ่มหาที่ได้ในช่วงแรกๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จะปั้นตัวไหนนะผมทำให้แล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่ตัวนี้มันต้องเป็นของผมโอ้โหหมาถือโล่นะครับ Knight of White Storm โอเค ถึงจะไม่ได้โหดมากมายอะไรแต่ก็โอเคครับยังอยู่ใน rate ที่ผมพอรับได้และอยากทำนะครับทีมนี้โอเค ยังเป็นธาตุน้ำนะที่ผมอยากได้อยู่รับไปครับทีที่20ฮะ โอ้โห ขอบคุณพระแม่ครับโอ้โห มาอีกหนึ่งตัวโอ้โหยาวนานอย่างนี้มาแน่นอนแหละครับระดับ SS ดูดิออกไหม โอ้โหไม่น่าออกแล้วแหละดูทรงแล้วน่าจะครบ10แหละ <laughs> รอบที่ เท่าไหร่เนี่ยน่าจะรอบที่70นะเจ๋งนะครับโอเครอบที่80ครับ ไปฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องลีลาครับปึ๊บเดียวนี่ตวัดนิดเดียวพอครับ มาแล้วรอบนี้น่าจะเลทการันตีหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมลองกดไปเรื่อยๆเลยละกัน กดข้ามเลยดีกว่าโอ้โหไม่ออกนะครับรอบที่80รอบที่90ฮะกดข้ามเลยละกันโอ้โห เอ้า ได้ตัวแสงมา1ตัวนะครับนี่โอเค ทีมนี้ก็น่าเล่นนะครับผมบอกแล้วนะว่าผมจะสุ่มแค่3รหัสนะครับไม่ว่าจะได้ตัวกากหรือตัวเทพนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะก็อาจจะเล่นรหัสนั้นเลยนะครับในแค่3รหัสนี่แหละจะไม่ไปรหัสต่อไปแล้วนะขี้เกียจปั้นนะครับอ่ะรหัสนี้ก็พอได้นะมีตัวแสงมีธาตุน้ำมีธาตุไฟนะก็ถือว่าโอเคพอได้แล้วเดี๋ยวรับบาโฟมาอีก1ตัวนะครับธาตุลมโอ้โหเรียกได้ว่าทีมผมนี่คะทีมเป็นทีมเลยอ่ะ <laughs> มาครับรหัสสุดท้ายนะครับ อันนี้รับมาอีก11ตัวแล้วก็ ในนี้มีอีก50ใบอ่ะโอเคเป็น140ทีนะครับไม่ต้องพูดมากครับอีก30ทีการันตีเพราะฉะนั้นผมกดข้ามเลยละกันเปียงเปียงไปโอ้โห บาโฟอีกแล้วบาโฟนี่ขยันออกนะฮะไม่ให้ตัวอื่นเขาออกบ้างเลยโอ้โห140ทีจะไม่ได้ก็เวอร์ไปแล้วให้มันได้สักตัวเถอะพี่ <laughs> อ่ะกดข้ามเลยครับออกไหมโอ้โหไม่ออกนะครับเดี๋ยวขอทำใจหน่อยอีก20ทีอ๋อโอเค อีก2ทีการันตีนะครับมารอบนี้ออกแน่นอนเปียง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 โอ้โหธาตุลมนะครับ โอเคอะ10ทีสุดท้ายทำใจละ ปึ๊บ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 โอ้โห เจ๋งเลยนะครับรหัสนี้ <laughs> โอ้โหพี่เจ้าช่วยกล้วยทอด อะไรกันนี่ดูดิครับ ดูตัวที่ผมได้ดิครับ โอ้โหได้ทำทีมลมเลยมั้งเนี่ยผมว่าดูทรงแล้ว นะโอเคประมาณนี้ละกัน อ่ะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับใครที่ชอบผมเกลือๆเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ